เอาเลย
ค่ะก็อาชีพแรกนะคะที่จะเอามานำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือนักพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันค่ะ Front End Developer นะคะ ก็คือนักออกแบบแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Developer คือเป็นผู้ที่มีหน้าที่สร้างและพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ คือชีวิตประจำวันของพวกเราอ่ะ คือใช้แอปเยอะมาก เพราะว่าพวกเราต้องการความสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถให้ความสะดวกสบายกับเราได้นะคะ เช่นที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็น IG Facebook อะไรประมาณนี้ค่ะ หน้าที่และความรับผิดชอบของนักพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือการวางแผนและออกแบบระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่า สีเว็บ หรือว่าจะเป็นระบบของเว็บ หรือว่าเราจะต้องการให้มันเป็นแบบไหน เราสามารถวางแผนก่อนที่จะเขียนโปรแกรมขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็เขียนโปรแกรมแล้วก็พัฒนาแอปตามที่เราได้วางแผนไว้ค่ะ ถ้าเราวางไว้แบบไหน เราก็ต้องค่อยๆเขียนแบบเขียนไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนโปรแกรมของเรามันสมบูรณ์นะคะ ทดสอบและแก้ไขข้อผิดพลาด อันนี้ต้องใช้ผู้ทดลองใช้งานจริงค่ะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าแบบนี้มัน work หรือไม่ work แล้วก็ปรับปรุงและอัปเดตแอปพลิเคชัน ทางนี้นะคะการปรับปรุงแอปพลิเคชันเนี่ยเพื่อให้มันทันสมัยค่ะ เพราะว่าโลกมันก็ไปทางหน้าตลอดนะคะ โลกมันไปข้างหน้าตลอด แล้วก็เราต้องอัปเดตตลอดเหมือนกันค่ะ เหมือนแบบถ้าเป็น iPhone นะคะ มันจะมี iOS ค่ะ ที่จะอัปแบบปีละหนึ่งปีละรอบปีละรอบค่ะ เพื่อให้แบบโทรศัพท์ของเรานั้นทันสมัยมากที่สุดค่ะ ทักษะที่เราจำเป็นนะคะ ก็คือพื้นฐานการเขียนโปรแกรมอันนี้จำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรม เราก็จะทำแอปพลิเคชันไม่ได้ค่ะ แล้วก็การเข้าใจในการทำงานของระบบอินเทอร์เน็ต รู้จักฐานข้อมูล แล้วก็ใช้งาน framework ต่างๆ เป็นค่ะ อันนี้จำเป็นมากๆค่ะ แล้วก็มีทักษะความคิดเชิงแก้ปัญหาค่ะ สายงานย่อยนะคะ ก็คือนักพัฒนาหน้าบ้าน หรือแบบประมาณว่าหน้าเพจค่ะ แบบจัดการมันจะมีแม่ค้าขายออนไลน์ค่ะ ที่จะมีหน้าบ้านกับหลังบ้าน ซึ่งหน้าบ้านก็ต้องพัฒนาให้น่าใช้งาน หลังบ้านก็ต้องพัฒนาให้มันไม่ยุ่งเหยิงค่ะ แล้วก็โอกาสในอนาคตนะคะ อาชีพนักพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยมีความต้องการสูงมากในปัจจุบัน เนื่องจากธุรกิจแทบทุกประเภทนะคะ ต้องใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะคะ ในการดำเนินงานธุรกิจต่างๆค่ะ สายงานนี้นะคะจึงเปิดโอกาสและก็ต้องมีโอกาสมากมายค่ะในอนาคตแปลกๆแล้วก็อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ นักออกแบบประสบการณ์และส่วนติดต่อผู้ใช้ อาจจะไม่เคยได้ยินนะคะว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันคือในยุคนี้นะคะ แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องใช้งานได้อย่างเดียวนะคะ คือต้องใช้งานง่าย ดูดี น่าใช้ และก็สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้ค่ะ หน้าที่และความรับผิดชอบของสายงานนี้นะคะ ก็คือวิจัยและวิเคราะห์ผู้ใช้ว่าคนในยุคนี้ต้องการอะไร เราต้องการความง่ายความสะดวกสบาย แล้วก็ทำแอปให้มันง่าย และก็สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ออกแบบประสบการณ์ใช้งาน วางโครงสร้างลำดับขั้นตอนการทำงานของเว็บไซต์นี้ ออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้คือกำหนดโทนสี ฟอนต์ ปุ่ม แล้วก็องค์ประกอบภาพรวมของแอปพลิเคชันค่ะ ทักษะที่จำเป็นนะคะก็คือการออกแบบเชิงประสบการณ์ การออกแบบกราฟิก อันนี้จำเป็นค่ะ เพราะว่ายิ่งสวยยิ่งดึงดูดค่ะ แล้วก็มีใช้เครื่องมือออกแบบได้ค่ะ แล้วก็มีความรู้เรื่องการออกแบบเป็นหลักค่ะ โอกาสในอนาคตนะคะ เป็นที่ต้องการสูงมาก เนื่องจากธุรกิจทุกประเภทต้องการสร้างเว็บหรือแอปที่น่าดึงดูด และตอบโจทย์กับผู้ใช้งานในปัจจุบันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนออาชีพในยุคดิจิตอลแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ